นี่คือรองแชมป์ที่ถูกตั้งคำถามมาอย่างมากมาย รองแชมป์ที่ถูกมองว่าไม่สมควรเข้ามาเป็นคู่ชิง รองแชมป์ที่ทำให้การแข่งขันในรายการบอลไส้ไก่ครั้งที่ แปด ดูแปลกไป รองแชมป์ที่พาตกใจว่าพวกเองเป็นใครกันนี่ นี่คือเรื่องราวที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม กับเรื่องราวของทีมเดินสายที่ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีโชคช่วย ไม่มีสตาร์ดัง และไม่มีแม้แต่ตังค์ที่จะ steal นักเตะ และมันจะเละเทะตุ้มเป๊ะขนาดไหน รับชมพร้อมกัน และนี่คือเรื่องราวของรองแชมป์ที่โลกต้องจดจำไอบัง ไอสัตว์ชื่อสั้นชิบหาย เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า เชื่อว่าหลายๆ คนก็ยังคงอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่บ้าง ยิ่งเป็นรายการฟุตบอลที่ต้องไปแข่งขันอย่างต่างจังหวัด ยิ่งเป็นโอกาสดีในการพักผ่อนและแข่งขัน และนี่คือทีมพญาสุเรศหนึ่งในทีมเดินสายของดีจากลาดพร้าวที่ทายพูดถึงการคว้าแชมป์ในรายการใหญ่ แน่นอนว่าพวกเขาเคยโลดแล่นแต่ไม่เคยรุ่งโรจน์ การคว้าแชมป์แทบจะไม่มีอยู่ในสารระบบ เพราะงบน้อยสอยได้แค่นักเตะบ้านๆจับไปประจันบานกับใครก็ชิบหายไววอดหมด โดนเขากดอยู่ตลอด และในรายการบอลไส้ไก่ครั้งนี้ พวกเขาเป็นหนึ่งในขาประจำที่ส่งแข่งขัน และในครั้งนี้ก็เข้าร่วมการแข่งขันอีกเช่นเคย ที่ในครั้งนี้มาในชื่อทีมไอบัง ชื่อทีมจากสปอนเซอร์ที่เป็นร้านมอเตอร์ไซค์เล็กๆของบังอีฟในภาคใต้ ใช้ชื่อทีมงงๆแบบ no name กะว่าไม่มีใครรู้จักจะได้ไม่ต้องกดดัน รวบรวมเหล่านักเตะตัวลีกปัจจุบันจากลีกบังจ๋าโถไอนึกว่าลีกอาชีพไอเวนนี่มันลีกบอลกลางคืนวันพฤหัสนี่หว่า แม่ง no name ตั้งแต่ชื่อทีมยันชื่อนักเตะ ประตูอ้วนเพลกองกลางก็แห้งอย่างกับดูดมา พวกเขาเดินทางไปอย่างการแข่งขัน ระหว่างทางเชื่อว่าหลาย ๆ ทีมคงจะวางแผนการเล่นและการคาดหวังในรอบลึก ๆ แต่กับทีมทีมนี้กลับหา location กางเต็นท์เที่ยวต่อ เพราะคิดว่ายังไง พวกเขาก็ไม่น่าจะพ้นรอบแรก พวกเขาเดินทางมาสู่สนามด้วยการไม่คาดหวังขนพล สิบสอง นักเตะพร้อมแข่งขันด้วยความพร้อมเพรียง และมาน่าเหลือเชื่อที่การแข่งขันในรอบแรกของพวกเขาช่างทุลักทุเลแต่เฮดังกว่าใคร พวกเขาชนะและเป็นแชมป์กลุ่มที่เข้าสู่รอบน็อกเอาท์และด้วยกฎกติกาใหม่ของรายการที่สามารถซื้อตัวนักเตะที่ตกรอบไปแล้วเข้ามาแข่งขันได้อีกครั้ง ซึ่งยอมรับกันตรงๆเลยว่าตัวผู้เล่นในทีมณตอนนั้นไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่รอบลึกๆได้อย่างแน่นอน และพวกเขาต้องการสอนนักเตะที่จะมาปั้นเกมรุกทำให้ต้อง steal แม็กโพสธรจากเสือหน้าเงิน และออมวัชรพลจากจอด เอฟ ซี และด้วยสภาพการเงินของทีมในตอนนั้นแม่งแย่กว่าสภาพการเงินของบาร์เซโลนาในตอนนี้ซะอีก ก่อนที่พี่ใหญ่ในทีมอย่างเจยงยอมควักเงินส่วนตัวของตัวเองที่แอบเมียมาทั้งเดือน จ่ายค่า steal ไป สองพัน บาท หมดกันที่สะสมมาทำให้พวกเขามีทีมที่พร้อมสู้กับทุกๆทีม รอบ สามสิบ ทีมสุดท้ายเอาชนะทีมวรกมลสระบุรีจากการดวลจุดโทษ และในรอบสิบหกทีมหักปากกาเซียนใส่เจ้าถิ่นสุการดาฟาร์มไป สอง ประตูต่อศูนย์ทะลุเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแบบงงๆแต่ก็คงจะไม่พ้นรอบนี้เพราะทีมที่พวกเขาต้องเข้าไปพบเจอนั่นก็คือทีมห้างทองรุ่งโรจน์ เอ็กซ์ ทู แซด X Compass แชมป์เก่าเมื่อครั้งที่ หก แต่ในการแข่งขันกลับเป็นพวกเขาที่โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงยิงแซงไป สอง ประตูต่อศูนย์ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมเวลไนที่ดูยังไงก็ยังคงต้องเป็นพี่เปิดที่ต้องผ่านเข้าไปชิงด้วยชื่อชั้นและขุมกำลังนักเตะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในการแข่งขันกลับเป็นพวกเขาที่ยังคงทำสำเร็จภาพของชายหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด จากการ steal มันช่างคุ้มค่ากับเงินที่เจยุงซ่อนเมียเอามาจ่ายให้รายการจริงๆ พวกเขากำลังเดินทางเข้ามาท้าชิงชนะเลิศกับยอดทีมเต็งแชมป์ในครั้งนี้อย่างทีมน้องนาวินเอ็กอามิตี้ไล ที่เรารู้ว่าพวกเขาเป็นใครและมีนักเตะสตาร์ดังรายไหนอยู่ในทีมซึ่งสวนทางกับนักเตะจากทีมไอบังที่จริงๆแล้วก็น่าจะพังตั้งแต่ชื่อทีมพวกเขาเดินทางมาสู่นัดสุดท้ายของรายการกับความไม่พร้อมเลยจริงๆตั้งแต่ค่าสมัครที่ต้องขอสปอนเซอร์ชุดแข่งที่ต้องยืมมาจากทีมสายเหมาลาดกระบังค่าสตีลนักเตะก็เป็นพี่ใหญ่ของทีมที่ต้องเป็นคนออกเองอาหารการกินก็เป็นแกงเขียวหวานหนึ่งหม้อจากซอสีแนนที่กินกันแม่งทั้งวันทุกคนในทีมเดินทางมาแข่งขันด้วยตัวเองและไม่มีค่าตัวไม่มีกองเชียร์ไม่มีใครในสนามที่รู้จักและทีมอะไรไม่รู้ทีมนี้กำลังจะแข่งขันนัดชิงกับทีมที่หินที่สุดในรายการวินาทีที่เดินลงสู่สนามมันอาจจะเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวของพวกเขาที่จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ขบวนต้อนรับคู่ชิงที่โคตรปลุกใจและนี่คือการเข้าชิงที่มาไกลจากลาดพร้าวจริงๆการแข่งขันนัดชิงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกดดันของทั้งสองทีมและมันก็เป็นทางด้านของน้องนาวินที่บุกใส่อย่างหนักจนพังเกมรับของไอ้บังได้ในที่สุดและทีนี้น้องนาวินก็ยำใหญ่ใส่มาเป็นชุดชนิดแบบบุกทุกสารทิศสารทางและสุดท้ายมันก็จบด้วยการเสียประตูของทีมไอ้บังรอบนี้พังของจริงและหลังสิ้นเสียงนกหวีดของผู้ตัดสินพวกเขาควรจะจบด้วยความเสียใจแต่กลับกลายเป็นพวกเขามีความสุขและแสดงความยินดีให้กับแชมเปี้ยนเพราะในครั้งนี้น้องนาวินคู่ควรกับแชมป์นี้จริงๆแม้จะแพ้และคว้าได้แค่เพียงรองแชมป์แต่มันก็ทำให้แฟนฟุตบอลจากทางบ้านได้มีช่วงเวลาบนจอมือถือที่แสนวิเศษมันคือความผิดหวังที่ไม่รู้สึกเสียดายเลยสักนิดวันนี้พวกเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการเป็นเพียงทีมเดินสายที่เตะแค่เพียงบอลลีกกลางคืนหลังเลิกงานธรรมดาธรรมดาก็สามารถมีฝันและทำตามฝันได้จนสุดทางวันนี้ชื่อทีมฟุตบอลเดินสายอะไรก็ไม่รู้ทีมนี้จะถูกจารึกในฟุตบอลเดินสายหญ้าเทียมและมันจะเป็นชื่อทีมในรายการนี้ที่ถูกจดจำตลอดไปและนี่คือรองแชมป์ที่จะไม่มีใครกล้าลืมลง ไอ้บัง